ก็คือตัวขอบเครื่องนะคะทำมาจากตัวอลูมิเนียมนะคะทำให้ตัวขอบเครื่องเนี่ยมีความมันเงามากกว่าตัวด้านหลังนะคะ
หนึ่ง สอง
และสำหรับใครนะคะที่ชอบเล่นเกม อุ่นจะบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ของตัว เอ ห้าสอง ห้า จี ตัวนี้นะคะ เขาใช้เป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ทาง Samsung เขาได้เปิดตัวซีรีส์ เอส ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตัว เอ สามสอง ห้า จี มาแล้วนะคะ และก็เพิ่งเข้าเดือนที่ สาม เอง ทาง Samsung เขาก็ได้เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่นั่นก็คือ a ห้าสอง ห้า จี เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูสเปคกันข้างในนะคะ อุ่มต้องบอกก่อนว่าตัวซีรีส์ เอ ห้า จี ของเราเนี่ยในปีนี้นะคะ เขาสามารถกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ได้ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะซีรีส์ A รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะคะ ที่สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทาง Samsung เขาเคยทำซีรีส์ A ที่สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ แต่ในปีนั้นนะคะ หรือว่าในยุคนั้น ฟีเจอร์หรือว่าสเปคของตัวเครื่องเนี่ยยังไม่ค่อยอัดเต็มสักเท่าไหร่นะคะ แต่ในปีนี้นะคะ ทาง Samsung นะคะเขาก็ได้อัดสเปคเข้ามาอยู่ในซีรีส์ เอ ห้าสอง ห้า จี แบบเต็มๆเลยนะคะ ส่วนสเปคแล้วก็ฟีเจอร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวดีไซน์ของตัว เอ ห้าสอง ห้า จี กันก่อนเลยนะคะ ก็คือตัวขอบเครื่องนะคะทำมาจากตัวอลูมิเนียมนะคะทำให้ตัวขอบเครื่องเนี่ยมีความมันเงามากกว่าตัวด้านหลังนะคะ เพราะว่าตัวแผ่นหลังของตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากโพลีคาร์บอเนตให้ความรู้สึกเป็นผิว matte นะคะ ก็คือไม่มีความมันเงา แล้วก็ตัวแผ่นหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะไม่โค้งนะคะ เป็นตัวแบบตัดตรงเลยจะไม่โค้งรับกับมือเหมือนรุ่นก่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวโมดูลของตัวกล้องเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่ามันเป็นแผ่นเดียวกันกับตัวเครื่องเลย จะไม่มีเป็นตัวอ่าโมดูลแยกออกมาจากตัวเลนส์กล้อง หรือว่าตัวแผ่นหลังของตัวเครื่องนะคะทำให้มีความรู้สึกว่าตัวโมดูลของตัวกล้องเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวเครื่องเลยนะคะ เป็นการออกแบบที่แปลกใหม่มากๆเลยค่ะสำหรับของตัวพอร์ตชาร์จนะคะ ตัว เอ ห้าสอง เนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพง แล้วก็ถัดมาด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นตัวรูแจ็ค สามจุดห้า นะคะ ส่วนหน้าจอของ เอ ห้าสอง ห้า จี นะคะ เขาทำมาจากกระจก Gorilla Glass ห้า นะคะ ขนาดหน้าจออยู่วัดจากมุมทแยงนะคะได้ หกจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED เป็นแบบ Infinity O นะคะ ก็คือตัวเลนส์กล้องน่ะจะอยู่ตรงกึ่งกลางด้านบนของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ความละเอียดของหน้าจอนะคะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตัวหน้าจอของตัว เอ ห้าสอง ห้า จี นะคะ ยังสามารถรองรับ Refresh Rate ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะคะ แล้วก็ ความสว่างของหน้าจอก็สูงถึง แปดร้อย นิตเลยนะคะ เรียกได้ว่าจอสวยแล้วก็ทนต่อแสงสว่างแม้จะอยู่ในที่แจ้งเราก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะมองจอไม่เห็น ในส่วนของตัวกล้องของตัว A ห้าสอง ห้า จี นะคะ เขาให้กล้องหลังมาถึง สี่ เลนส์เลยนะคะ ซึ่งเลนส์แรกนะคะ เป็นเลนส์หลักความละเอียดกล้องอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลค่ะ และยังมาพร้อมกับตัวเลนส์ ultra wide นะคะ อีก สิบสอง ล้านพิกเซลเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตัว A ห้าสอง ห้า จี เขายังให้กล้อง macro แล้วก็กล้อง depth มาอีก ห้า ล้านพิกเซลนะคะสำหรับกล้องหน้าของตัว A ห้าสอง ห้า จี ตัวนี้นะคะ เขาให้ความละเอียดกล้องมาสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยสำหรับใครนะคะที่ชอบถ่ายรูปแบบเซลฟี่นะคะ นอกจากจะให้ความละเอียดกล้องหน้ามาสูงแล้วนะคะ เขายังมีโหมด Beauty มาให้ด้วย ถ่ายรูปสวยหน้าใสได้แน่นอนค่ะ ส่วนตัวกล้องเนี่ยเขาจะสวยเหมือนที่เขาเคลมไว้จริงๆไหมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกล้องกันดีกว่าค่ะ
โฟลเดอร์ที่พี่ต้องการย้าย
เดี๋ยวเรามาเซลฟี่กันนะคะ ก็ตัวนี้มันจะมีโหมด Beauty Mode ก็คือเดี๋ยวกดตรงรูปคล้ายๆกับคาถาตรงนี้ แล้วก็กดเปิด Beauty เลยจ้า เดี๋ยวเปิดเป็นระดับสองโห
พอคราวนี้
เนียนกริบ
อันนี้เราคัดลอกไปเรียบร้อยแล้ว พี่ก็กดลบ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองกล้องหลังในการถ่าย Portrait กันก่อนนะคะ ก็มาที่ตัวอื่นๆ จากนั้นแล้วก็ตัวนี้เขาก็จะเขียนไว้ไว้ว่าเป็นตัว Portrait ก็คือตรงนี้ แตะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตัวนี้นะคะหลังจากที่เราถ่ายตัว Portrait เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ชอบพื้นหลังเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือเข้าไปที่รูปที่เราถ่าย แล้วก็ไปกดคำว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลัง นี่เขาก็จะมีแบบเบลอธรรมดา แล้วก็เบลอแบบใส่อ่าตัว bokeh ต่างๆได้ นี่สังเกตว่าจะเป็นรูปหัวใจที่เปลี่ยน หรือถ้าเกิดเราไม่ชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็กด กดออก ยกเลิก แล้วก็ไปเลือก ตัวนี้ นี่แบบหมุนๆ หรือแบบซูมเข้ามา หรือจะเป็นสีขาวดำ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ในโหมด Portrait ค่ะ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะคะก็คืออย่างเมื่อกี้ที่อุ่มลองถ่ายดูก็คือไม่ได้เปิดโหมดกันสั่นตรงนี้นะคะ ก็คือรูปมือไม่ได้เปิดเลย ยังชัดแล้วก็ยัง smooth ขนาดนี้ หรือถ้าเกิดใครนะคะที่อยากให้มัน smooth กว่านี้เราก็มาเปิดตรงรูปมือให้เป็นสีเหลืองเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นโหมด Sandy นะคะ หรือว่าโหมดกันสั่นแล้วค่ะ แล้วก็นี้นะคะตัวถ่าย ความละเอียดของการถ่ายวิดีโอของตัว a ห้า สอง ห้า จี ก็มีให้เลือกตั้งแต่ เอช ดี สามสิบ เฟรมจนถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเลยนะคะ ค่ะในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะคะ ตัว a ห้า สอง ห้า จี ของเรานะคะ ก็สามารถเลือกความละเอียดกล้องหน้าได้นะคะ ก็คือเรามากดเลือกจากตรงนี้เลย ก็เลือกได้ตั้งแต่ เอช ดี สามสิบ เฟรมนะคะ จนถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเลยค่ะ ค่ะในการถ่ายโหมดกลางคืนนะคะ เราก็เลือกไปที่ตัวอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็นกลางคืนค่ะ ค่ะสำหรับตัว a ห้า สอง ตัวนี้นะคะ ในการถ่ายโหมดกลางคืน ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบเล่นเกม อุ่นจะบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ของตัว a ห้า สอง ห้า จี ตัวนี้นะคะ เขาใช้เป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะคะ นอกจาก ซี พี ยู จะเร็วและแรงแล้วนะคะ หน้าจอก็ยังไหลลื่นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อีกต่างหาก และนอกจากนั้นนะคะ ตัว a ห้า สอง ห้า จี ตัวนี้นะคะ เขายังใส่ เอ ไอ Game Booster ตัวรีดประสิทธิภาพระหว่างที่เราเล่นเกม ให้มีความ smooth แล้วก็ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นให้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะที่อาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวอุ้มลองนำเจ้าตัว a ห้า สอง ห้า จี ตัวนี้นะคะ ไปลองเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันนะคะ เริ่มจากตัว อาร์ โอ วี ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปรับประสิทธิภาพพวกกราฟิกต่างๆ เอาแบบ ให้มันสุดไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเราลองสังเกต refresh rate ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ หกสิบ อยู่ refresh rate ไม่ตกเลยนะทุกคน ระหว่างที่เล่นอยู่นะคะ ก็สังเกตจากหน้าจอก็คือไม่กระตุกเลย ไหลลื่นมาก แล้วก็ตัว refresh rate ตัวนี้ก็ไม่ลดลงเลยนะคะ refresh rate ยังอยู่ที่ หกสิบ เหมือนเดิม ในส่วนของตัว PUBG นะคะ ตัวนี้อุ่มก็ได้เข้ามาปรับพวกประสิทธิภาพของตัวหน้าจอ ให้มันเป็นตัวสูงสุดเท่าที่ตัวเกมเขาจะรองรับเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นเกมกันค่ะ ระหว่างที่เล่นนะคะ ตัวหน้าจอก็ smooth ไม่มีกระตุกเลยนะทุกคน ก็ถือว่าไหลลื่นค่อนข้างที่จะดีเลยในระในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เท่าที่เล่นมาสักพักนะคะ อุณหภูมิตัวเครื่องก็พออุ่นๆ ไม่ถือกับว่าร้อนมากนะ สำหรับความจำของตัวเครื่อง A ห้าสอง ห้า G ตัวนี้นะคะ ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ ก็คือ แรม แปด จิก แบตเตอรี่ให้มาอีก สี่พันห้าร้อย fast charge อีก ยี่สิบห้า วัตต์นะคะ เท่านั้นยังไม่พอยังสามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง หรือว่า Android สิบเอ็ด นอกจากนั้นนะคะตัว A ห้าสอง ห้า G ตัวนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด อีกด้วยนะคะ ก็คือสามารถกันน้ำลึกได้ หนึ่ง เมตรนะคะ นาน สามสิบ นาที แต่ต้องเป็นน้ำจืดเท่านั้นนะคะ หรือว่าน้ำสะอาดค่ะ น้ำทะเลหรือว่าน้ำเค็มไม่กันนะคะ ในส่วนของความปลอดภัยในการปลดล็อกหน้าจอของตัว A ห้าสอง ห้า G นะคะ ก็มีให้เลือกตั้งแต่การใส่พิน รหัสผ่านรูปแบบ ปลดล็อกด้วยการสแกนลายนิ้วมือหรือว่าใบหน้านะคะ ซึ่งตัว A ห้าสอง ห้า G ของเราเนี่ยเป็นการปลดล็อกลายนิ้วมือบนหน้าจอนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าตัว A ห้าสอง ห้า G หลังจากที่อุ่มได้รีวิวไปแล้วนะคะ แล้วก็อยากทราบราคาว่าเจ้าตัว A ห้าสอง ห้า G ตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็เปิดตัวมาในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็คือจองตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ ก็จะได้รับของแถมพรีเมียมเป็นตัว Galaxy Buds Plus นะคะ มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเปิดให้จองทั้ง สี่ สีเลยนะคะ ก็จะมีสี Black นะคะ สี White สี Blue แล้วก็สี Purple ด้วยนะคะ หากใครสนใจเจ้าตัว A ห้าสอง ห้า G ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูเครื่องจริง แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สาขา Samsung รัตนาธิเบศร์ชั้นสองของเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ